เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิเครื่องนี้นะคะเป็นหนึ่งในมาตรการการเตรียมความพร้อมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เพื่อรับการเปิดเทอมวันแรกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ ขณะที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกนะคะว่าเชื่อมั่นในความรับผิดชอบส่วนรวมของนักเรียน และก็เชื่อมั่นในระบบที่ทางสถานศึกษาจัดเตรียมเอาไว้ค่ะ
นายจินภัทร พิบูลวิทิตธำรง ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เปิดเผยถึงมาตรการในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 โดยเฉพาะการจัดสถานที่และการเตรียมอุปกรณ์ด้านการเรียนการสอน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ภายในสถานศึกษาว่า ในวันพรุ่งนี้ทางโรงเรียนได้มีการเตรียมสถานที่เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าโรงเรียน ไปจนถึงภายในห้องเรียนตามมาตรการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงสาธารณสุข ได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการจัดสถานที่เรียนแบบเว้นระยะห่าง การจัดอุปกรณ์เจลล้างมือแอลกอฮอล์ เฟซชิลด์ หน้ากากอนามัย และระบบคัดกรองนักเรียน ซึ่งในส่วนของระบบคัดกรองจะมีการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยกับการคัดกรองแบบที่ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิปกติ โดยภาพรวมเด็กนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยมีทั้งหมดประมาณ 3,300 คน เบื้องต้นเชื่อว่าจะไม่ทำให้เกิดปัญหามีเด็กมาออกันบริเวณหน้าประตูโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนได้แบ่งกลุ่มให้นักเรียนมาโรงเรียนเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่ม A และ B เพื่อลดจำนวนเด็กที่จะเข้ามาในโรงเรียนให้เหลือครึ่งหนึ่ง โดยให้สลับวันเรียนกันไปจนกว่าจะมีคำสั่งใหม่ออกมา
ครับก็ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ เราก็ใช้มาตรการของสพฐ.และก็ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้มีการประชุมผู้ปกครองสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองว่าในวันที่เด็กมาเรียนเด็กจะต้องมีอุปกรณ์อะไรติดตัวมาเช่นมีแมสมีเจล หรืออื่นๆให้มีการป้องกันระยะห่างอะไรต่างๆนะครับ เราได้มีการเตรียมการจัดนักเรียนออกเป็น2กลุ่ม เนื่องจากนักเรียนเราจำนวนมากนะครับ เป็นกลุ่ม A กลุ่ม B สลับกันมาเรียนวันเว้นวันนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้วางแผนกันไว้แล้ว วันที่คุณครูเข้าสอนเนี่ย ครูจะต้องสวมเฟสชิลด์นะครับขณะที่เด็กทุกคนสวมแมสแล้วก็มีระยะห่างตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับทุกห้องเรียนมีการทำความสะอาดห้องเรียนทำความสะอาดโรงอาหาร ในโรงอาหารซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เด็กเรียนต้องเปิดแมส เราก็ทำฉากกั้นนะครับฉากกั้นทุกโต๊ะ โต๊ะหนึ่งก็มีความปลอดภัย
อย่างไรก็ตามในส่วนของความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยระบุว่า ส่วนตัวค่อนข้างมั่นใจในความรับผิดชอบต่อส่วนรวมของนักเรียน และมาตรการต่างๆที่โรงเรียนกำหนดเอาไว้
เราเชื่อมั่นในความเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบนะครับที่เขารับผิดชอบต่อสังคม